การเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลนะครับทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทั้งที่สภาพร่างกายก็ดูแข็งแรงแต่เชื่อไหมครับว่ามีผู้เล่นกว่า100คนนะครับที่เกิดในกรณีเช่นเดียวกันนี้ซึ่งมากกว่าครึ่งนะครับจบลงด้วยการเสียชีวิตครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับเดี๋ยวผมจิตกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับ ช่องของเรากำลังจะเข้าใกล้สู่ 300,000 sub แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่อง Main Stand ของเราครับณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับข่าวสารเรื่องของคริสเตียน อิริคเซ่นเป็นในแง่บวกมากขึ้นครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะต้องมีการฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบไฟฟ้านะครับโดยอัตโนมัติเข้าไปด้วยก็ตามแต่หลังจากนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเป็นข่าวดีครับว่าคริสเตียน อิริคเซ่นยังอยู่กับเรานะครับแต่ก่อนที่มันจะมาถึงเรื่องตรงนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมามันเคยมีเคสอยู่เคสหนึ่งครับที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในเคสจุดเปลี่ยนของการช่วยเหลือชีวิตนักฟุตบอลในระหว่างการแข่งขันนั่นคือกรณีของ Marc-Vivien Foé นั่นเองครับกองกลางของทีมชาติแคเมรูนย้อนกลับไปในศึก Confederation Cup ปี 2003 ครับที่ฝรั่งเศสณตอนนั้นเนี่ยโฟเอคือกองกลางวัย 28 ปีรูปร่างสูงใหญ่บึกบึนเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติแคเมรูนของเขาก็เดินทางไปถึงรอบรองชนะเลิศครับพบกับโคลอมเบียที่สตาดเดอแชกลองในเมืองลียงครับเกมผ่านไปถึงนาทีที่ 72 จู่ๆ Marc-Vivien Foé ก็ล้มลงครับล้มแบบที่ไม่มีใครอยู่ข้างกายเขาเลยครับทุกคนตกตะลึงครับผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมเรียกทีมแพทย์เข้ามาปฐมพยาบาลก่อนที่จะถูกหามออกไปปั๊มหัวใจที่ข้างสนามแล้วก็ส่งไปรับการรักษาตัวที่ศูนย์การแพทย์ของสตาดเดอแชกลองทว่าหลังจากพยายามกู้ชีพอยู่นานกว่า 45 นาทีนะก็ไม่เกิดผลครับ เขาเสียชีวิต วินฟริดเชเฟอร์ครับกุนซือของทีมชาติแคเมรูนในยุคนั้นนะครับเปิดเผยว่าตอนแรกเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนตัวเอาโฟเอออกมาแล้วครับเพราะทั้งตัวเขาและทีมแพทย์เนี่ยเห็นหลายๆสิ่งผิดปกติดูเหมือนโฟเอมีอาการล้าเคลื่อนที่ได้ช้าลงแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนขอเล่นต่อเองครับเพื่ออยากจะช่วยทีมชาติเนี่ยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้แมรี่หลุยโฟเอครับคนนี้เป็นภรรยาของ Marc-Vivien Foé นะครับระบุว่าสามีของเธอนะครับมีอาการท้องร่วงมา 2-3 วันแล้วรวมถึงมีปัญหาในกระเพาะอาหารด้วยครับแต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันที่จะลงเล่นให้กับทีมซึ่งโฟเอก็เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาภรรยาของเขาซึ่งเข้ามารับชมในเกมนั้นด้วยผลชันสูตรศพนะครับมีการระบุว่าเขาเสียชีวิตด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจหนาครับซึ่งโรคดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้น 1 ใน 500 คนทั่วโลกและมักพบได้บ่อยในคนที่มีสุขภาพแข็งแรงและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของผู้มีอายุน้อยกว่า 35 ปี ประเด็นก็คือจริง ๆ แล้วโฟเอมีโอกาสรอดชีวิตหากได้รับการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องและทันเวลา แต่ในตอนนั้นเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็คือมันไม่มีใครคาดคิดครับว่านักฟุตบอลที่มีร่างกายแข็งแรงแบบนี้เนี่ยจู่ๆจะล้มลงแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิต เหตุการณ์ตรงนั้นแหละครับทำให้ฟีฟ่าตัดสินใจยกเครื่องด้านการแพทย์ใหม่ทั้งหมดเพื่อไม่อยากให้มีกรณีนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งสิ่งแรกที่ถูกนำพูดถึงก็คืออาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับเรียกแบบย่อๆก็คือ SCA Sudden Cardiac Arrest สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลาทุกที่ทุกแห่งหนครับไม่แบ่งแยกว่าคุณจะมีร่างกายที่แข็งแรงขนาดไหน มันเกิดได้หมดเลยครับฟีฟ่าจัดการนำบรรดาผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดครับโดยเฉพาะทีมเจ้าหน้าที่แพทย์จำเป็นต้องเข้ารับการอบรมขั้นตอนในการช่วยชีวิต หากพบผู้เล่นหรือผู้ตัดสิน หรือใครก็ตามแต่ที่อยู่ในสนามฟุตบอลเนี่ยเกิดอาการ SCA ขึ้นมา หากมีใครสักคนหนึ่งล้มลงไปกับพื้น โดยไม่มีการประทะกับผู้เล่นรายอื่นนะครับและไม่ตอบสนองหรือว่าหมดสติไป ทีมแพทย์สามารถวิ่งลงไปได้ทันทีครับไม่ต้องรอการอนุญาตจากทางผู้ตัดสินเพราะพวกเขาอาจจะมีเวลาเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นครับที่ชี้เป็นชี้ตายว่าคนที่กำลังล้มอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะรอดหรือไม่รอด หลังจากที่นักเตะล้มลงไปครับก็ต้องมีการปั๊มหัวใจเพื่อทำ CPR และใช้เครื่อง AED ครับซึ่งเป็นเครื่องกระแสไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจให้เต้นตามปกติครับเพราะยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะรอดชีวิตก็น้อยลงเท่านั้นมันเหมือนแข่งกับเวลาครับแต่ต้องอบรมแล้วก็เรียนรู้ขั้นตอนที่จะทำยังไงก็ได้ครับให้ผู้ประสบเหตุนั้นมีโอกาสรอดชีวิต ย้อนกลับไปในกรณีของมาเวียนโฟเอนะครับเขาไม่ได้รับการทำ CPR เลยครับแม้ว่าจะหมดสติไปแล้วกว่า 6 นาทีก็ตามเจ้าตัวมีอาการตาเหลือกไม่ตอบสนอง ซึ่งมันก็เพราะเหตุผลเดิมครับคือไม่เคยมีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับหลังจากนั้นการเตรียมพร้อมก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับโดยอุปกรณ์ที่ครบครันมากกว่า รวมถึงกำหนดให้เครื่อง AED เนี่ยต้องมีประจำอยู่ทุกสนามครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแมตช์อย่างเป็นทางการหรือว่าระหว่างการฝึกซ้อมก็ตาม ในปี 2006 ครับฟีฟ่าได้เพิ่มมาตรการการตรวจเช็คร่างกายของนักเตะทุกคนก่อนเริ่มเกม เพื่อตรวจดูความผิดปกติของหัวใจครับแม้ว่าแนวทางการตรวจนั้นมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับแต่อย่างน้อยมันก็คัดกรองได้ระดับหนึ่งและในปีเดียวกันนะครับพรีเมียร์ลีกก็ได้ยกระดับการแพทย์ขึ้นอีกขั้นครับหลังจากมีเหตุการณ์ของปีเตอร์เช็คครับผู้รักษาประตูของเชลซีปะทะกับสตีเฟนฮันต์นักเตะของเรดดิ้งแล้วเช็คก็หมดสติลงครับต้องนอนรอรถพยาบาลอยู่ในห้องแต่งตัวถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะนั่นทำให้ทั้งพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับออกมาตรการเข้มเลยครับให้ทุกนัดของการแข่งขันจะต้องมีเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินเนี่ยอย่างน้อย 2 คนคอยประจำการ พร้อมอุปกรณ์กู้ชีพครบมือครับรวมถึงมีทีมเปลที่เชี่ยวชาญควบคู่ไปกับแพทย์ของแต่ละสโมสรนั่งประจำการข้างสนาม และอีกหนึ่งตำแหน่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือแพทย์ที่คอยดูแลแฟนบอลโดยเฉพาะครับซึ่งได้รับการฝึกให้รับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นเดียวกับแพทย์ที่ดูแลทั้งผู้เล่นและผู้ตัดสินในสนาม การเปลี่ยนแปลงทั้งสองเหตุการณ์ครับมันอาจจะยังไม่ได้สามารถพูดได้ว่าดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับจนกระทั่งในปี 2012 ครับมีอีกหนึ่งเคสที่เกิดขึ้น ซึ่งนักฟุตบอลคนนี้หัวใจหยุดเต้นไปถึง 78 นาทีครับแต่สุดท้ายการเตรียมตัวของทีมแพทย์ การเรียนรู้การอบรมขั้นตอนต่างๆ สามารถช่วยชีวิตเขาได้ครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนครับในศึก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย สเปอร์เจอกับโบลตัน แล้วจู่ๆฟาบริสมูอัมบ้าครับกองกลางของโบลตัน ซึ่งเป็นดาวรุ่งวัย 23 ปีนะฮะก็ล้มลงท่ามกลางเสียงอื้ออึงของแฟนบอลกว่า 36,000 คน สิ่งที่มันแตกต่างก็คือทุกคนในสนามเริ่มรู้แล้วครับว่าจะต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไร ตัวนักเตะผู้ตัดสินทีมแพทย์สามารถตอบสนองได้ทันทีครับ ทีมแพทย์ของทั้งโบตันและสเปอร์และเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินผู้เชี่ยวชาญอีก 2 รายครับวิ่งตรงไปยังร่างของมูบ้าที่กำลังหมดสติพร้อมกับอุปกรณ์กู้ชีพเต็มรูปแบบเพื่อพยายามฟื้นชีพจรให้กับนักเตะรายนี้ เพียง 67 วินาทีนะครับหลังจากที่ร่างร่วงสู่พื้นมูบ้าได้รับการ CPR ครั้งแรกครับเริ่มจากการปั๊มหัวใจเพื่อให้เลือดไหลเวียนในร่างกายอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับใช้เครื่อง AED ครับมาช่วยกระตุ้นหัวใจอีกทางหนึ่งนอกจากแพทย์ในสนามแล้วนะครับอีกหนึ่งคนที่ถือว่ามีความสำคัญมากเหลือเกินก็คือแอนดรูว์ดีเนอร์ครับคนนี้เป็นแฟนบอลสเปอร์ครับซึ่งอยู่ในสนามในวันนั้นด้วยและเขาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของหัวใจซึ่งเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงลอนดอนจะบอกว่าโชคดีก็คงอย่างนั้นได้ครับแอนดรูว์ดีเนอร์วิ่งลงมาในสนามและได้รับอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับให้เข้าถึงร่างของฟาบริส มูอัมบ้าได้ทันท่วงทีมูอัมบ้าได้รับการส่งตัวเข้ารักษาต่อที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงลอนดอนครับโดยมีการกระตุ้นหัวใจไป2ครั้งตอนที่อยู่ในสนามอีก1ครั้งระหว่างพาตัวออกจากสนามและอีก12ครั้งระหว่างอยู่บนรถพยาบาลครับซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงไม่หายใจณเวลานั้นนะครับหัวใจของเขาหยุดเต้นไปนานกว่า48นาทีแล้วจนกระทั่งมาถึงโรงพยาบาลครับเจ้าตัวก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตอีก30นาทีก่อนที่จะค่อยๆฟื้นตัวและอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดในห้อง ICU อีก1เดือนครับก่อนจะได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้หลังจากเผชิญหน้าเหตุการณ์รอดตายดังปาฏิหาริย์นะครับมูอัมบ้าก็ตัดสินใจแขวนสตั๊ดทันที โดยมีคำแนะนำจากทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับว่าร่างกายของเขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่เหมาะในการกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับเดิมได้อีกแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะจำเหตุการณ์นั้นได้ดีอยู่ครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในสนามไวท์ฮาร์เลนเกมนั้นด้วย ยังจำบรรยากาศความอื้ออึงความตกตะลึงได้ชัดเจนอยู่เลยในปี 2012 ซึ่งครั้งนั้นนะครับมันย้อนเข้ามาในหัวทันที เมื่อเห็นภาพของคริสเตียน อิริคเซ่นล้มลง ในเกมยูโร 2020 ครับ เดนมาร์กประเดิมสนามเจอกับฟินแลนด์ที่พาร์เคนก่อนที่จบครึ่งแรกไม่กี่นาทีครับอิริคเซนก็ล้มลงตรงริมสนามฝั่งซ้าย แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้เล่นทั้งฝั่งเดนมาร์กและฟินแลนด์ที่เห็นและตอบสนองได้อย่างท่วงทีกับอาการ SCA ครั้งนี้ รวมถึงทีมแพทย์คนอื่นด้วยครับมาร์ตินโบเซนครับคนนี้เป็นแพทย์ประจำทีมของเดนมาร์กใช้เวลาเข้าถึงตัวนักเตะซึ่งอยู่อีกฝั่งของสนามเนี่ยเพียงแค่ 20 วินาทีเท่านั้นนะครับนั่นทำให้เจ้าตัวมีเวลามากพอครับที่จะประเมินสถานการณ์และสามารถปฐมพยาบาลได้อย่างเหมาะสม เริ่มแรกนั้นอิริคเซนมีอาการตอบสนองตามปกติครับแต่ชีพจรก็ค่อยๆแย่ลงจนต้องมีการปั๊มหัวใจทำ CPR ซึ่งในตอนนั้นทีมแพทย์ฉุกเฉินก็เข้ามาถึงตัวเรียบร้อยแล้วส่วนผู้เล่นคนอื่นของเดนมาร์กก็เคลียร์พื้นที่ให้กับทีมแพทย์ได้ทำงานอย่างสะดวกก่อนที่จะมาเรียงแถวเพื่อป้องกันไม่ให้ภาพการกู้ชีวิตของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยซึ่งดูแล้วอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่ารับชมเท่าไหร่ถูกเผยแพร่ออกไปตั้งกำแพงบังเอาไว้ให้เดนิสวอลหรือรวมถึงกองเชียร์ของฟินแลนด์ครับที่อยู่ใกล้สุดณตรงนั้นก็ขว้างธงฟินแลนด์ลงมาผืนใหญ่เพื่อให้เป็นผ้ากั้นครับป้องกันภาพที่ไม่น่าดูตรงนั้นได้อย่างดีเยี่ยมสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเดนมาร์กเนี่ยมีการสอนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำ CPR เป็นตั้งแต่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาครับโดยเริ่มมีการบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมา นั่นหมายความว่าผู้เล่นของเดนมาร์กทุกคนในทีมชุดนี้ครับเกิดทันช่วงเวลาที่มีการเพิ่มหลักสูตรดังกล่าวเข้ามาและอาจได้รับการฝึกซ้อมเบื้องต้นเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ดังกล่าวไว้แล้วก่อนที่ทีมแพทย์จะเข้าถึงตัวของคริสเตียน อิริคเซ่นอีกเรื่องคือความใกล้กันระหว่างสนามพาร์เคนสเตเดียมกับโรงพยาบาลครับห่างกันประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นและรถพยาบาลก็ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีครับเพื่อนำตัวอิริคเซ่นไปถึงมือคุณหมอได้ทันเวลา ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการเสียชีวิตของ Marc-Vivien Foé นั้นมีส่วนสำคัญครับที่สามารถรักษาชีวิตให้กับเพื่อนร่วมอาชีพได้ฟาบริส มูมบ้ารวมถึงคริสเตียน อิริคเซ่นเป็น2คนในนั้นเพราะหากไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นบทเรียนนะครับหน่วยงานต่างๆอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของทีมแพทย์ฉุกเฉินมากเท่าขนาดนี้และแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวการป้องกันเหตุหรือการรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับมันทำให้ทีมแพทย์มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในการกู้ชีพและก็ช่วยชีวิตนักฟุตบอลได้อย่างสำเร็จจากความสูญเสียสู่การปกป้องและช่วยเหลือขั้นตอนมันเป็นแบบนั้นครับเราไม่สามารถจะไปคาดคั้นได้ว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในสนามฟุตบอลแต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ก็คือณปัจจุบันนี้ทุกคนมีศักยภาพเพียงพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นครับไม่น้อยก็มากที่จะทำให้โอกาสของพวกเขารอดชีวิตมีสูงขึ้นครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับจาก Marc-Vivien Foé ฟาบริส มูฮัมบ้าจนมาถึงคริสเตียน อิริคเซ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับรู้สึกไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้และก็ฝากกด subscribe เหมือนเช่นเคยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับให้กับทางช่อง Main Stand ของเรานะครับช่องทางอื่นๆครับนอกจาก YouTube แล้วก็ยังมี Facebook Twitter Instagram รวมช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast